สวัสดีครับเราอยู่กับบิวกิแคทแล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Name of Die เป็นเกมจะให้เลือกเลือกไออันไหนดี ฮะ อ้าว โอ้โห ต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ ตีกันโหรวมเลย โหด ยังโหดอ่ะ โอเค รู้แล้วนะครับ จะต้องเลือก ถ้าเลือกผิด เลือกไม่เหมือนเขานะครับ จบ ชีวิตจบแน่ Name for white cat เอ่อ ตั้งชื่อแมวสีขาวนะครับ เขาจะตั้งชื่อว่าอะไร เสา สะเทินเสานะครับ แปลว่าเสา ก็อาจจะเป็นดาวเสาร์ก็ได้นะครับ สวัสดีฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเร็ว แคท แคสเปอร์ ไม่รู้อ่ะ ขอ ขอ ขออยู่ด้วยก็ได้มั้ง ลุ้นว่าใคร คือไม่รู้ว่าอังกฤษมันอันนั้นมันแปลว่าอะไร จึบ ไป มาเลย สีน้ำเงินเยอะกว่า มาเลย สีแดงเหรอ ยิง เอ้ย ไม่ใช่ยิงดิตอบเร็ว เออ ให้มันอย่างนี้ดิ มาเลย มา มา เอาเหรอ หึ ไซโซ่เหรอ โกงอ่ะ โกงอ่ะ มาดิ มาดิ เพื่อเพื่อน เย้ โย่ โอเค หนึ่งคิว สี่คิว หนึ่งคิว สามคิว โห สามคิวเลยเหรอ โอเค ดีอยู่ อาวุธมีให้ซื้อนะครับ มีอันนี้ด้วย นั้นเอากรงเล็บดีกว่า แต่เงินยังไม่ถึงนะครับ เอ่อ หนังสือ หนังสือปกติ จะชื่อว่าอะไร อีกคนนึงไปไหนอย่าบอกนะว่าออกเกมอะ ไบโลกี้คืออะไรอะ ไม่รู้อะ โอเค ไปไหนดี Sequence Selection เอาอันนี้ก็ได้มั้ง เอ้า ขอโทษทุกคน เอ้า เฮ้ย สวยแล้ว โอ้โห โอ้โห โดนแน่เลย โอ้โห โดนลุมตาย โอ้ โอ้ย ไม่รู้อ่ะ เออ ที่ผมกด report ไป ขอ ขอโทษด้วย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แท้จริงคือ report โอ้โห แต่ผม damage เยอะสุดในนี้แล้วนะ ทำไมไม่มีใครทำ damage ให้เยอะจังเลย ผมนี่ทำ damage นี่ ดู ทำ damage ร้อยสิบอะ Daily Product อ้าว ไม่ มิว ชีส เออ แก้ว แก้วมันดู มันใช่ชีสเหรอเพื่อน ไม่รู้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยแหลกจัง ในชีส เออ เอาชีสก็ได้มั้ง เพราะชีสมัน เออ ไม่ใช่ชาโร่ ชีสเยอะกว่า ชีส ชีส พวกเราชอบกินชีส ออกไป พวกเราชอบกินชีส อ้าว โอ้ยตายอะตาย น่าจะต้องมีอาวุธที่ดีกว่านี้นะครับ อย่างกรงเล็บอะไรแบบเนี้ย อืม ไม่เป็นไร นั่งดูอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เกมอะไรอะ Pick a side โอเค เดี๋ยวไปเล่น เฮ้ย ไม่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 เอาเอาเกมนี้ให้รอดกัน อืม สู้ๆนะ สู้ๆ ใคร ชื่อ เออ ตั้งชื่อน้องหมา แบบ น้องหมา น้องหมา ตัวผู้ มา น้องหมาชายนะครับ ตัวผู้ พ็อกชิ ถ้าผมนะครับ ผมน่าจะเป็นชิบะอะไรแบบนี้ อันนั้นมันสายพันธุ์ แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี เพราะไม่เคยอันนี้ แล้วก็คิดไม่ออกด้วยนะครับ คอกกี้ โอ้ย คอกกี้ คอกกี้ มันคือชนิดนะครับ แต่ผมอยากจะเรียกมันแบบนี้นะครับ คอกกี้ เผื่อมันจะดีอะ มันน่ารักอะ คอกกี้ มีคอกกี้น่ารัก แล้วก็สายพันธุ์ชิวาว่า โอ้โห แล้วก็อะไรนะ ไอ้ ด็อก แล้วก็ชิบะ อะไรแบบเนี้ย เออ น่ารัก ไปเลยไปเลยเอามาเลยมามามา กดไม่หยุดมาเลยมาเลยมาเลย อืมเสียสละเพื่อทีม สีน้ำเงินชนะไม่สนละ สนแค่ว่าใครฆ่าเยอะกว่าเนาะ โอ้โห โอ้โห จะตอบได้ไหมเนี่ยโอ้ย โซดา โซดาเอาเป็นโซดาเอาเป็น โซดาเอาเป็นเออ อะไรเดียโซดา ตั้งชื่อโซดา โซดาเป็นแฟนต้า เป็นเออไม่รู้อ่ะเออ เป๊ปซี่ โซดา ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆอ่ะเออ ไม่รู้จริงๆอ่ะ คือเป๊ปซี่มันเป็นโซดาเหรอ มันเป็นน้ำอัดลมไม่ใช่หรอ โอ้โหสวยแล้วเพื่อนสวยแล้วเพื่อนไม่รู้โอ้โห โดนแน่เอ้ย โอ้โหไม่รู้อ่ะว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ยอม โอ้โหตั้งชื่อ เอ่อตั้งชื่อแบบเอาชื่อมาจากตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ใครจะไปรู้ โอ้ไม่เคยดูเลยไม่เคยดูเลยไม่เอา แฮร์รี่พอตเตอร์ก็เคยได้ยินเพลงแล้วก็ เคยเห็นตัวละครแต่ไม่เคยเออรู้ชื่อนะครับ โดนแหกสไปเดอร์ เออแฮร์รี่พอตเตอร์มันก็มีนะแต่อันเนี้ยเขาดูตอบแบบมั่นใจกว่า แมงมุมก็น่าจะมีนะแต่คนรู้จักคนนี้กว่าไม่รู้อ่ะ เอาเหรอฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยมาเลย เอาเหรอฮะฮะ กล้าดียังไงกล้าดียังไง เฮ้ยคนคนแมวป๊อปแคทตัวนี้เคยไปอยู่กับผมนะครับเมื่อกี้ เคยไปอยู่กับผมตอนที่ตอบโซดา ที่เขาเป่ามันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ ตั้งชื่อ เอ่อ ตั้งชื่อ เมืองในแอฟริกา ประเทศแอฟริกาและตั้งชื่อเมือง นี่ เออ เอาอันนี้ดีกว่ามั้ง เออ เพราะนั้นเขาดูแบบ คือมันต้องพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ ไม่รู้อะแต่เดาเอาก็แล้วกันไม่เคยได้ยิน ตั้งมาเป็นแถวอย่างนี้ไปเลย ชิปล็อก เนี่ยอีคนไหนนะที่มันเป่าอะไรเป็นลูกไฟหมดเนี่ยอยากรู้จริงๆเอามามามา ขอไม่ฆ่านะ ขอดูอยากรู้ เป่าแล้ว อ๋อเป็นไฟ คนเนี้ยได้ damage ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย damage สามสิบสี่ฮะ damage สามสิบสี่เหรอ ไม่เป็นไร ยังไม่ได้ damage ก็ไม่เป็นไร ตั้งชื่อดอกไม้ ดอก ทานตะวัน เออ โรส เออ ดอกไม้ เออ เออ มา เพื่อนเตรียมตัวเลยนะ ตึง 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 ไปเลย ไป มาเลย มาอยู่นี่ มา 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 โอ้โห ใครที่ไม่เก่งการแบบ เออ ตั้งชื่ออะไรแบบเนี้ย คือมาเล่นเกมนี้นี่ ถ้าเป็นได้นี่ลำบากเลย มา โอเค ไปแล้ว ชนะ ได้เงินมาเยอะอยู่นะครับ จะซื้ออะไรดี ซื้อไฟมัน มันน่าจะราคาแพงนะครับ งั้นเดี๋ยวซื้อกรงเล็บไหม หรือเปล่า หรือว่า น่าจะเออ หรือมีดยาวดีกว่า ตัดสินใจไม่ได้ ตั้งชื่อ เอ่อ พระราชินีของดิสนีย์คืออะไร เฮ้ย คนนี้เขาตอบแบบตั้งใจแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ด้วย ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ชื่อ ฉันไม่ได้ดู <laughs> อลิซาเบธ โอ้ my god ไอ้นี่มัน นี่เขาราชินีในฝรั่งเศสหรืออะไรไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่อยู่ในดิสนีย์เข้าใจไหม ฮะ เข้าใจไหมเนี่ย ไม่ได้ดูเหรอ โอ้โห ฉันไม่ได้ดู โอ้โห จริงๆ ถ้าตอบว่าฉันไม่รู้ล่ะ จะทำไง โอ้โห เออ ตั้งชื่อแม่เหล็กเป็นเหล็ก ตั้งชื่ออะไรดี N กับ W ไหม <laughs> ไอรอน เฮ้ย อย่าเปิดคำตอบ เดสโตน เออ ถ้าดูคนนี้นะ ฟอสกับเวนโซ อันนี้ก็เคยได้ยินอยู่ มันเป็น เออ เออ เอาอะไรดี อันนี้มันเป็นฝอยหรือเปล่า หรือว่า เออ เอา เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ โอ้โห ไม่เคยคุ้นชินนะครับ ก็เลยไม่ไป ฝาแฝดว่ะ ฝาแฝด อืม ฝาแฝด เฮ้ย ชื่อยังเหมือนกันด้วย เดี๋ยว อันนี้เป็นพี่น้องมาเล่นกันปะเนี่ย ใช่ปะอุ้ย อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว อุ้ย อุ้ย มาเลย มา ปะทะต่อตัวเลย มาเลย เอา เย่ แดงชนะ โอ้ ก็เกมสรุปนะครับ ให้จะมีคนเลือกมาตั้งชื่อนะครับ แล้วให้คนอันนี้นะครับ อืม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ใครชอบวิดีโอแบบนี้อีกก็สามารถจะแบบมาคอมเมนต์ได้ว่าจะให้ผมไปเล่นอะไรครับ บางเกมผมอาจจะไม่สะดวกเล่นนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์ เพราะ อืม อย่างสาเหตุบางอย่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ